วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง โดยนายสวัสดิ์ ขติกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง พร้อมด้วยปลัดอำเภอสันกำแพง พัฒนาการอำเภอสันกำแพง ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ ร่วมต้อนรับคณะกรรมการ การคัดเลือกคน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ระดับจังหวัด เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติ คนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ที่มีผลการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ สามารถเป็นแบบอย่างได้ สร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่ ด้วยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสันกำแพงได้เข้าร่วม โดยมีตัวแทนของกลุ่มแปรรูปผ้าฝ้ายใยกัญชงสำเร็จรูป บ้านม่วงเขียว หมู่ที่สี่ ตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง นำเสนอผลการดำเนินงาน เข้าร่วมประกวดคัดเลือกคน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น กลุ่มแปรรูปผ้าฝ้ายใยกัญชงสำเร็จรูป บ้านม่วงเขียวหมู่ที่สี่ ตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนพื้นที่อำเภอสันกำแพง ในการคัดเลือกคน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัด ประเภทกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุน โดยคณะกรรมการระดับจังหวัด นำโดยนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ลงพื้นที่ในการคัดเลือก รับฟังการนำเสนอผลงานตอบข้อซักถาม ดูผลิตภัณฑ์ ร่วมกับคณะกรรมการ เพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจให้แก่กลุ่มอาชีพที่เข้ารับการคัดเลือกในครั้งนี้